กฐินจะพาเพื่อนๆทำน้ำราดหมูแดงนะคะ นี่เราก็ตั้งน้ำไว้ประมาณเกือบ2 ลิตรนะคะ เดี๋ยวเราจะมีน้ำที่เราอบหมูแดงเอาไว้ด้วยนะคะ ให้มันเป็น2 ลิตรพอดีนะเพื่อนๆ แล้วก็ใส่ นี่นะคะโป๊ยกั๊กนะคะ เผาไฟแล้วนะคะ เราเอาไปคั่วแล้วนะคะ3 ดอกนะคะ แล้วก็ ซีอิ๊วขาวนะคะซีอิ๊วขาวเศษ3/4ถ้วย ซีอิ๊วขาวครัวกฐินใช้ตาเด็กสมบูรณ์นี่แหละนะคะ เพราะว่าของเขาก็ค่อนข้างจะหอมแล้วก็รสชาติดีเลยนะคะ แล้วก็ อันนี้นะคะเพื่อนๆอาจจะบางคนอาจจะไม่เคยเห็นนะคะ ไม่เคยได้ยินด้วยซ้ำเนาะแม่ครัวสมัยใหม่ไม่เคยได้ยินแต่ เคยได้ยินว่ามันชื่อจีนๆนี่แหละนี่ ซอสฮอยซินซอสนะคะ ที่คนต่างชาติชาวจีนชาวเวียดนามเนี่ยนิยมนำมาทำอาหารนะคะ เนี่ยรสชาติเขาก็จะออกเป็นแบบ เค็มหวานเค็มเค็มหวานหวานนะคะ อร่อยดีนะคะ เดี๋ยวเราก็ใส่ลงไปเศษ3/4ถ้วยตวงนะคะ แล้วก็น้ำตาลมะพร้าวนะคะ น้ำตาลปี๊บน้ำตาลมะพร้าว อยู่ที่ครึ่งถ้วยนะคะ ครึ่งถ้วยตวง ซีอิ๊วดำนะคะ เช่นเดิมค่ะ ตาเด็กสมบูรณ์ยังไม่ได้ค่าโฆษณานะคะเพื่อนๆ แต่ว่าก็น่าจะได้อยู่เร็วๆนี้ <laughs> ประมาณ1ช้อนโต๊ะนะคะ ดูก่อนว่าสีสันเขาเป็นยังไงเดี๋ยว1ช้อนครึ่งนะคะเพื่อนๆเนาะช้อนครึ่ง ตามในสูตรเขาเลยนะคะ สูตรอาหารเป็นอาชีพนะคะ เดี๋ยวที่เคยเอาให้ดูนะคะ ตามนี้เลยนะ แล้วก็พริกไทยป่นนะคะพริกไทยป่น2ช้อนชานะคะหอมไปเลย เดี๋ยวเราก็ต้มให้เขาเดือด
ถ้าเป็นร้านใหญ่ๆนะคะเพื่อนๆเขาจะใช้น้ำต้มซุปกระดูกหมูนะคะ แต่ว่าดิฉันน่ะ ขอใช้แค่ผง ซุปสำเร็จรูปนะคะ น้ำใสหรือผงก๋วยเตี๋ยวนะคะ ของฟ้าไทยก็ได้ค่ะเพื่อนๆใช้อยู่ที่2ช้อนโต๊ะนะคะ
อันนี้เราก็จะใส่น้ำหมูแดงเราลงไปเลยนะคะ ชิมรสดูเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรา ถ้าหากเพื่อนๆอยากจะให้น้ำซุปเนี่ยใสนะคะ ไม่มีเศษอะไรเลยเนี่ยค่ะ มันจะเป็นเศษเหมือนที่เราหมักหมูเอาไว้อะนะคะ เราก็ไปกรองนะคะ เพื่อนๆไปกรองนะคะ แต่ว่าดิฉันไม่ต้องคืออยากให้เขาเป็นเศษๆแบบนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ดิฉันก็เอาแค่ดอกโป๊ยกั๊กออกเท่านั้นเองนะคะ หรือไม่เอาออกก็ได้ค่ะ มันจะได้ คนเขาจะได้รู้ว่าเราใส่เครื่องเทศนะอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะใส่แป้งแล้วนะคะ ทีนี้ เราแป้งนะคะ แป้งข้าวโพดครึ่งถ้วยนะคะ เราก็จะใส่น้ำลงไป แล้วก็ คนนะคะ ก็จะเข้มข้นพอดีนะคะ นี่ พอดีนะคะ ครึ่งถ้วยนะคะ แป้งข้าวโพดครึ่งถ้วย โอเคค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะเอางาใส่นะคะ งาที่เราคั่วแล้วเราก็บดเอาไว้นะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ เป็นอันเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาจัดใส่จานได้เลยค่ะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องครัวกะถินเลยนะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ